ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหน หลายคนที่เป็นสาย healthy เนี่ยผมเชื่อว่าต้องเคยได้ยินชื่อ Salad Factory แน่นอน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับคุณก๊อฟซึ่งเป็นเจ้าของร้าน เขามีเคล็ดลับในการเลือกหรือคัดสรรวัตถุดิบยังไงเนี่ยถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตามผมมาเลยครับ
ชื่อก๊อฟนะครับปิยะดันคุ้มนะครับเป็นเจ้าของร้าน Salad Factory นะครับจุดเริ่มต้นนะครับอยากจะเปิดร้านอาหารที่มันดีต่อสุขภาพ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ราคาเข้าถึง แล้วก็ทานได้ทุกวันนะครับ
Salad Factory เนี่ย key หลักของมันคืออะไรครับ
key หลักนะครับเราเน้นที่คุณภาพราคานะครับทานได้ทุกวันแล้วก็ดีต่อสุขภาพคำว่าดีต่อสุขภาพของเราเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพทานและอร่อย
ราคา
ดีต่อสุขภาพดีต่อใจเนี่ยครับคอนเซ็ปต์ของเราอะครับ
เห็นอย่างนี้แล้วแปลว่าวัตถุดิบทุกตัวในร้านเนี่ยไม่ใช่แค่ผักนะครับรวมไปถึงวัตถุดิบอื่นๆเนี่ยเราต้องรู้แหล่งที่มาที่ไปของมันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากสลัดแล้วเนี่ยอาหารทะเลก็เป็นอีกหนึ่งในความสำคัญที่คุณก๊อฟเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในเมนูใช่ไหมครับคุณก๊อฟมีวิธีการคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่เป็นอาหารทะเลยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ เราก็ต้องไปดูแหล่งที่มาก่อนว่าแหล่งที่มานั้นน่ะมาจากที่ไหนนะครับโรงงานที่ผลิต process ในการทำสิ่งที่เราคำนึงถึงต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่อผู้บริโภคปราศจากการใช้สารเคมีนะครับกุ้งที่เลี้ยงเนี่ยต้องมีคุณภาพทานและอร่อยนะครับไซส์ที่เหมาะสมแล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้นะครับทาง Qfresh นะฮะเขาก็มีการ develop ในการ process ต่างๆเนี่ยตั้งแต่บ่อเลี้ยงโรงงานจนมาถึงที่ร้านเนี่ยยังคงรักษาความสดได้นะครับคือร้านเราเนี่ยเป็นร้านสลัดเราไม่ได้ทำอาหารทะเลเป็นหลักแต่ว่าเมนูหลักของเราเนี่ยที่ใช้กุ้งเนี่ยก็ต้องมีความสดไม่แพ้ร้านอาหารทะเล เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างล้ำหน้าไปกว่าเมื่อสมัยก่อนของ frozen กับของสดถ้าเราผ่านกระบวนการที่ทันสมัยนะครับความต่างเนี่ยแทบจะไม่มีเลยการที่เรามี partner ที่แบบมีความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับเราสามารถ control แล้วก็ควบคุมวัตถุดิบให้มีทั้งเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยนะครับแล้วก็รักษามาตรฐานได้ทุกสาขา frozen กับของสดเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ
วันนี้คุณก๊อฟมีเมนู special อะไรจะมาให้เราได้ชิมกันครับ
เมนูที่หนึ่งนะครับจะเป็นคาโบนาร่ากุ้งไข่กุ้งครับเมนูที่สองจะเป็นสลัดกุ้งย่างเนยกระเทียมครับและเมนูสุดท้ายจะเป็นกุ้งทอดครีมชีสอะโวคาโดครับเมนูแรกนะครับคาโบนาร่ากุ้งไข่กุ้งนะครับส่วนผสมของอาหารจานนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยกุ้งสดครับผมน้ำซุปวิปปิ้งครีมหอมหัวใหญ่เนยสดพาร์เมซานชีสไข่ไก่สดแล้วก็เส้นสปาเกตตี้ครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่เนยสดลงไปก่อนนะครับผมเราจะผัดหอมใหญ่กับเนยนะครับให้หอมใหญ่สุกแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับหลังจากผัดหอมใหญ่ไปสักพักนะครับเราก็จะใส่กุ้งสดลงไปผัดด้วยครับพอเริ่มที่จะสุกนะครับเราจะใส่ตัวเส้นสปาเกตตี้ลงไปครับผัดให้รสชาติหอมใหญ่เนยแล้วก็กุ้งเนี่ยเข้าไปกับเส้นด้วยนะครับหลังจากนั้นเราจะใส่ตัวครีม แล้วก็ตัวพาร์เมซานชีสลงไปนะเราก็จะผัดไปให้เส้นกับวิปปิ้งครีมนะครับเข้าหากันนะครับผมแล้วก็ไข่แดงนะครับตรงนี้เราจะดูอุณหภูมินิดนึงนะครับไม่ให้มันร้อนเกินไปก่อนที่จะใส่ไข่แดงนะครับเพราะว่าถ้ามันร้อนไปไข่มันจะสุกครับแต่นี้เราต้องการให้ไข่มันจะเคลือบที่เส้นนะครับผม หลังจากนั้นเราจะโรยด้วยไข่กุ้งนะครับผมแล้วก็แต่งด้วยตัวพาสเล่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นกุ้งทอดครีมชีสอะโวคาโดนะครับตัวนี้เรา develop ร่วมกับทาง Qfresh นะฮะขั้นแรกนะครับนำกุ้งเนี่ยครับลงไปทอดนะครับที่อุณหภูมิไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผมอย่างตัวแผ่นที่มันกรอบเนี่ยครับแล้วก็ develop พิเศษให้มันมีความกรอบที่นานกว่าปกตินะครับ
อันนี้ทอดนานไหมครับ
ประมาณสามนาทีครับความจริงดูจากสีนะครับสีมันจะค่อยๆขึ้นนะครับผม น้ำจิ้มที่เรากินด้วยนะครับจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะครับแล้วก็ตัว sweet and sour sauce เนี่ยก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงเข้ากันได้เป็นอย่างดีครับเมนูต่อไปนะครับเราจะทำเป็นสลัดกุ้งย่างเนยกระเทียมครับอันนี้เราจะจัดผักก่อนนะครับส่วนตัวท็อปปิ้งต่างๆนะครับก็จะเป็นหอมหัวใหญ่แครอทพริกหวานสามสีนะครับพริกหวานเนี่ยเราพยายามตัดเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆนะครับพอดีคำเราก็พยายามคิดให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยทานง่ายแล้วก็ enjoy กับการทานผักหลังจากที่เราทำสลัดเสร็จนะครับเราจะมาทำตัวกุ้งย่างเนยกระเทียมต่ออันดับแรกนะครับเราตั้งไฟก่อนนะครับพอกระทะร้อนเนี่ยเราจะใส่ตัวเนยจืดลงไปนะครับตามด้วยตัวกุ้งนะครับผม แล้วก็เห็ดออรินจิครับพอตัวกุ้งกับเห็ดเนี่ยครับสุกไปสักครึ่งทางนะครับเราก็จะใส่ตัวกระเทียมสับลงไปนะครับผมพอกระเทียมเริ่มสุกครับเราก็จะใส่ตัวเนยกระเทียมนะครับตัวนี้จะเป็นเนยที่เราเป็น homemade ของทางร้านนะครับเราก็ใส่กระเทียมเจียวนะครับปิดท้ายนะครับเพื่อเพิ่ม texture ให้กับจานนี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูในวันนี้เห็นไหมครับว่าเมนูที่ดีหรือจานที่ดีเนี่ยมาจากวัตถุดิบตั้งต้นที่ดี ต่อไป Qfresh จะมีอะไรมาเสิร์ฟให้กับเราเนี่ยคอยติดตามนะครับ อร่อยง่ายๆ สไตล์ Qfresh ครับ